สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่วีก็จะมาแจกสูตรนะคะ เร่งดอกเร่งผลให้กับต้นพืชนะคะอ่าแล้วก็ยังไล่มดไล่แมลงด้วยนะคะสำหรับต้นพริกต้นนี้นะคะดกมากเลยนะคะนี่ค่ะ เร่งดอกเร่งผลแบบนี้นะคะ มีดอกมีผลแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ เนี่ยค่ะ
อ่าต้นพืชผักสวนครัวหรือว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เราก็สามารถนะคะบำรุงนะคะ ให้สวยงามแบบนี้นะคะไล่มดไล่แมลงนะคะนี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาแจกสูตรนี้เลยนะคะ เป็นสูตรที่ เร่งดอกเร่งผลบำรุงขั้วดอกเหนียวนะคะ ติดดอกติดผลแบบนี้นะคะ ไม่ให้หลุดร่วงเลยนะคะ ให้ดกเต็มต้นนะคะ ตลอดทั้งปีเลยนะคะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นกาแฟนะคะ จะเป็นกาแฟดำนะคะสำหรับกาแฟนะคะก็จะมีไนโตรเจนนะคะ ซึ่งจะช่วยเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตนะคะไล่มดไล่แมลงนะคะ เพราะว่านะคะกาแฟก็จะมีรสขมนะคะ ซึ่งพวกแมลงนะคะ พวกหนอนพวก มดต่างๆก็จะไม่ชอบนะคะ ก็จะหนีไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผงชูรสนะคะสำหรับผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เร่งการแตกรากนะคะ ติดดอกติดผลนะคะ ผลดกเต็มต้นเลยนะคะสำหรับผงชูรสนะคะ แล้วก็จะมีนะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามิน บี สิบสอง นะคะ ซึ่งจะช่วยเร่งดอกเร่งผลขั้วดอกไม่หลุดร่วงนะคะ ดอกไม่แห้งนะคะ สดชื่นทั้งวันเลยนะคะ ติดดอกติดผลเต็มต้นเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยสุกนะคะกล้วยสุกงอมๆแบบนี้นะคะ เราก็นำมาบำรุงนะคะ เร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้ต้นพืชนะคะ ซึ่งกล้วยนะคะก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะ ที่จะบำรุงต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะ ให้ติดดอกติดผลนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะบำรุง รากบำรุงทุกส่วนของต้นพืชต้นไม้นะคะ สำหรับก่อนอื่นนะคะแม่หวีก็จะ ยีกล้วยก่อนนะคะ ให้ให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ยียีกล้วยนะคะ บี้บี้กล้วยให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อเรายีกล้วยละเอียดแล้วนะคะ ก็นำนะคะกาแฟนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ ผสมไปในกล้วยเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งฝาเลยค่ะ เติมน้ำเลยค่ะ เติมน้ำให้พอท่วมนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะคนผสมนะคะ เราจะคนให้กาแฟละลายเลยนะคะ จากนั้นก็นำนะคะมาใส่ในน้ำเปล่านะคะ ประมาณนะคะ หนึ่งถึงสอง ลิตรเลยนะคะนี่ค่ะ เราจะผสมไปเลยนะคะกับน้ำเปล่านะคะ แล้วนำไปใส่บ็อกกี้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปฉีดพ่นนะคะ เร่งดอกเร่งผลนะคะกำจัดไรเพลี้ยไรมดไรแมลงนะคะ แม่วีก็ใช้ฉีดพ่นเลยนะคะ เป็นละอองฝอยเลยนะคะ เพื่อเราจะเร่งดอกเร่งผลนะคะบำรุงขั้วดอกนะคะ ไม่ให้ดอกหลุดร่วงนะคะ ให้ผลดกเต็มต้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยังจะช่วยไล่มดแมลงด้วยนะคะ แมลงหนอนต่างๆนะคะ อ่าสำหรับเพลี้ยแมลงนะคะ เราก็ฉีดตรงใต้ใบเลยนะคะอ่าเพราะว่าศัตรูพืชนะคะ เพลี้ยจะอยู่ตรงใต้ใบนะคะ เราจะฉีดเป็นละอองฝอยนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ ฉีดพ่นบำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเลยนะคะ เพื่อที่จะบำรุงให้ต้นพืชของเรานะคะเจริญเติบโตแข็งแรงเขียวงามนะคะ ติดดอกติดผลเต็มต้นแบบนี้เลยนะคะ ต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ สามารถฉีดพ่นได้เลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็มาแจกสูตรง่ายๆนะคะ ที่จะบำรุงต้นไม้ต้นพืชของเราให้เจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ ต้นพริกแบบนี้นะคะ ติดดอกติดผลมาเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ผลดกเต็มต้นเลยนะคะ เพียงแค่เราบำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพลี้ยมดแมลงก็จะจางหายนะคะ ต้นพริกก็จะติดดอกติดผลนะคะบำรุงขั้วดอกให้เหนียวนะคะ ต้นพริกก็จะได้เขียวงามเจริญเติบโตเยอะๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะ ไปทำแล้วก็มาบำรุงต้นไม้ต้นพืชได้เลยนะคะ ต้นพริกของใครไม่งามก็ลองนำสูตรนี้นะคะ มาบำรุงได้เลยค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ